สวัสดีครับ ผมหลังนะครับ หลังคนรถสวย วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาพูดคุย เอ่อ เรื่องของประวัติหรือว่าความเป็นมาของหลังคนรถสวยนะครับ ว่า มายังไงนะครับ จากหนึ่งคันกลายเป็น ร้อยคัน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ใช้เวลาค่อนข้างยาวนาน ใช้เวลาในการทำธุรกิจมาในเรื่องของรถยนต์เนี่ยนะครับ ก็ยี่สิบกว่าปี ซึ่งก็สู้อดทนตั้งแต่รถรุ่นแรกๆนะครับสมัยก่อนนี้ก็ก็ยังพอที่จะขายขายรถได้ค่อนข้าง เอ่อมากมายอยู่เลยทีเดียว แต่ปัจจุบันนี้คู่แข่งเยอะมากนะครับ เลยจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการทำการตลาดอยู่ตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นเรา เราคิดว่าการทำธุรกิจรถมือสองมันก็เรียนรู้กันง่ายนะครับ แต่ลึกๆแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรที่แอบแฝงอยู่ข้างในเรื่องของการดูรถ เรื่องของคุณธรรมของพ่อค้าด้วย เราก็เลยอยากจะมา พูดคุยหรือแนะนำในเรื่องของการเลือกซื้อรถนะครับ ให้ตรงกับขีดความสามารถของเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังมองหารถอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลักษณะของรถที่จะใช้กับงานของเรา เราต้องการใช้รถ เอส ยู วี ไหม เราต้องการใช้รถกระบะไหม หรือเราต้องการใช้รถสี่ประตูหรือเปล่า เหมาะสมกับเรื่องของงานเราไหม อันนั้นหนึ่งเรื่องนะครับ การที่สองนั้นก็จะเป็นเรื่องของราคา ราคาก็คือว่าเหมาะสมกับรายได้ที่เรา มีอยู่ไหม เราเกรงเราเกรงว่านะครับในอนาคตอาจจะมีการโหลดลงหรือเรื่องของรายได้น้อยลง อาจจะทำให้ เราจะต้องมี ติดขัดขลุกขลักเรื่องของการผ่อน แล้วก็ยันไปถึงการถูกยึดอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ ไม่ไม่ดีนะครับ แล้วก็ประวัติของการผ่อนรถมันเสีย มันจะเสียหายทำให้ติดแบ็คลิสต์ในการซื้อครั้งต่อไปซื้อลำบากมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเราจะเลือกหารถสักคันหนึ่งแม้เป็นรถมือสอง เบื้องต้นเนี่ยนะครับ จะดูอย่างไร เอาเอาหัวใจของมันเลยนะครับ ผมอยากให้ซื้อกับสถาบันหรือว่าเต็นท์รถยนต์ที่ค่อนข้างมีมาตรฐานอย่างนี้ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เขาเป็นนักธุรกิจหรือทำเกี่ยวกับรถยนต์มือสอง แล้วเขามีมาตรฐาน มี การบริการหลังการขาย มีชื่อเสียงอยู่ในระดับหนึ่ง เขาจะมีความรับผิดชอบ ในการดูแลเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซ่อมบำรุง การเลือกหารถเอามาขาย เขาก็จะรักษามาตรฐานของตัวเองครับ เขาก็จะไม่เอารถชนหนักมา ไม่เอารถน้ำท่วมมา จะไม่เอารถที่ตัดต่อหัวท้ายมาขายเรานะครับ แล้วเกิดมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ทำอย่างไร นะครับ ถ้าเป็นเต็นท์ที่มีความรับผิดชอบ เต็นท์ที่ค่อนข้างไซส์ใหญ่ หรือว่าไซส์รองมันมันก็ได้หมดนะครับ แต่ต้องดูเรื่อง ของความรับผิดชอบหลังๆของเขาก่อนว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างไร มันก็จะเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่ทำให้เราคิดว่าเราซื้อรถกับ เต็นท์เหล่านี้แล้วเราก็จะมีความปลอดภัยสูงกว่าที่เราจะไปซื้อรถที่อยู่ข้างถนนหรือว่าซื้อตามบ้านหรือซื้อในเต็นท์ที่เขาไม่มีตัวตนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้เราเสี่ยงไปสักหน่อยนึงแต่ยังไม่ได้บอกนะครับว่ามันอาจจะไม่ดีนะมันก็ดีนะฮะแต่นี่คือเบื้องต้นถ้าเราเลือกหาเต็นท์ที่เขามีคุณธรรมแล้วก็มีความพร้อมในการดูแลลูกค้าจากหลังการขายเนี่ยก็จะมีโอกาสทำให้เราเนี่ย เกิดปัญหาน้อยลง ต่อให้เกิดปัญหาเขาก็รับผิดชอบ นะครับ ในเรื่องของคุณภาพของรถนะครับ จากแหล่งที่จำหน่ายเป็นแหล่งที่มีมาตรฐานนะครับราคาที่เหมาะสม นะครับกับตัวรถแล้วก็รูปลักษณ์ลักษณะของรถตรงกับความต้องการ การใช้สอย ผมว่ามันจะทำให้เรานั้น หารถได้ ตรงกับความต้องการแล้วจะใช้มันไปได้นานๆ แล้วก็จะไม่ติดขัดในเรื่องของจำนวนค่างวดค่าผ่อน เพราะว่าจะทำให้ เราเสียเครดิตอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่งนะครับเข้าใจว่าอาจจะชอบมันมากแล้วก็อยากได้มันมากต้องการคันนี้ซึ่งราคาผ่อนอาจจะสูงนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี้ย เราสามารถดูแลในเรื่องของค่าผ่อนได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่เพียงแต่ว่าผมเองได้ประสบการณ์ในการทำรถมา ยี่สิบ กว่าปี ก็เห็นรถยึด รถที่ถูกแหล่งสถาบันเงินยึดไปเนี่ยค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเหตุผล ทางด้านเศรษฐกิจของเพื่อนๆเองนะครับก็ส่วนมากก็จะเป็นทางด้านเศรษฐกิจของเพื่อนๆเนี่ยแหละครับที่ผ่อนไม่ไหวสถาบันการเงินก็จะยึดไปแล้วก็ไปไปประมูลออกขายทอดตลาด แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งผมเห็นอยู่ก็เลยอยากจะมาแนะนำว่า ก่อนจะ เลือกหารถนะครับสักคันหนึ่งก็ให้มันเหมาะสมตามที่ผมพูดก็คือมันก็จะไม่กระทบในภายหลังเข้าใจนะครับที่ผมพูดก็คือไม่ได้ว่าจะไปกีดกันว่าจะไม่ได้ฉันอยากได้รถราคาเนี้ยมันฉันผ่อนไหว แต่ถ้าไหวก็โอเคไม่มีปัญหานะครับงั้นเราก็พยายามที่จะให้มันตรงกับเรื่องของรายได้เราสักนิดหนึ่งนะครับมันจะได้เดินหน้าได้อย่างสบาย พูดมาก็สักพักหนึ่งแล้วยังไม่ได้อวยพรกันเลยว่าปีใหม่ปีนี้นะครับ ก็เป็นปีที่เริ่มต้นของเก่านั้นก็ทิ้งมันไปซะนะครับเราควรจะอยู่กับปัจจุบันอนาคตยังมาไม่ถึงเราก็คงจะไม่ต้องไปคิดมันมากแต่คิดไว้ล่วงหน้าก็ดี แต่เอาปัจจุบันให้มันดีก่อนนะครับเวลานี้ก็จากทีมงานหลังคุณคนรถสวยนะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับจงประสบความสำเร็จนะครับ ขอให้ร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แต่ตอนนี้นะครับโอมิครอนมันมาวันนี้ยอดก็ แปดพันสองร้อย หกสิบสอง คน เอ่อเสียชีวิตจากโอมิครอนก็ สิบสี่ คนละ ก็ค่อนข้างจะมาเร็วเจอทีเดียวเร็วมาก ก็อยากให้เพื่อนๆระวังตัวกันหน่อยนะครับงดที่จะไปสังสรรค์งดที่จะไปอยู่ใน กลุ่มเสี่ยงสถานที่ที่มีคนแออัดเยอะๆโอมิครอนตัวนี้ก็จะขยายตัวได้ช้ามากหรืออาจจะไม่เกิดขึ้น นะครับอย่างท่านที่จะมีความรับผิดชอบตัวเองถ้ารู้ว่า ตัวเองติด อย่าออกข้างนอกเลยนะครับอย่าเอาเชื้อไปแพร่กับใครเลยมันเสี่ยงมากที่เขาจะต้องไปแพร่ต่อเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นคนติดหรือเปล่าถ้าเขาเขาไม่รู้เนี่ยเขาก็จะไปทั่ว พอไปทั่วมันก็จะกระจาย เอ่อใช้เวลาเพียงไม่กี่วันนะครับมันจะไปเป็นหลักหมื่น แล้วมันก็จะเดินเข้าเป็นหลักแสนเหมือนเดิมที่เราเคย ประสบกันมาก็ฝากเอ่อรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับและเดี๋ยวโอกาสหน้าผมคงมาพูดคุยกันใหม่มาแนะนำเรื่องรถว่ารถดูยังไงอ่าอันนี้เอาคร่าวๆก่อนนะครับแค่นี้ก่อนต้องขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับ